เราแบบจะสมัครงานแบบขอทำอาชีพนักออกแบบการเรียนรู้ได้ไหมคือมันไม่ได้มีนิยามมาให้บอกว่าเป็นหมอโอเคเข้าใจเลย แบบนักออกแบบการเรียนรู้เอ๊ะ การเรียนรู้คืออะไรออกแบบการเรียนรู้ได้ด้วยเหรอการศึกษามันไม่ดีหรือว่าการศึกษามีปัญหาอะไรเงี้ยแล้วเราทำอะไรได้บ้างเราทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมในบทบาทของนักออกแบบครับ พีรัช ษรานุรักษ์นะครับชื่อเล่นชื่อว่าเอ็กครับเป็นผู้ก่อตั้ง Wizards of Learning ครับผมเป็นบริษัทที่รับออกแบบสื่อการเรียนรู้เพื่อการอบรมต่างๆแล้วก็ทำบอร์ดเกมด้วยครับที่ทำอยู่ปัจจุบันนะครับหลักๆก็คือการออกแบบพัฒนาพวกสื่อนะครับเพื่อจะให้พวกวิทยากรคนที่ทำงานที่อยู่หน้าฉากในการจัดการเรียนรู้เช่นคุณครูอย่างเงี้ยครับสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นเขาไม่เหนื่อยถ้าจะบอกว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพใหม่ ก็จริงอ่ะ <laughs> แต่ว่าเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีคนที่จัด หลักสูตรจัดการเรียนรู้อยู่แต่แค่เราไม่ค่อยพบเห็นมันอาจจะไม่ใช่แบบอาชีพที่เปิดรับสมัครครับเริ่มต้นมามันไม่มีใครเนาะถ้ามันมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้ครับเราก็เข้าไปช่วยแล้วมันก็จะเกิดงานขึ้นมาเองเอ็กเชื่อว่างานทุกงานอ่ะต้องตอบคนต้องช่วยคนอื่นได้ซึ่งแต่ก่อนแบบครูสอนพิเศษ ใครจะไปคิดว่าเป็นอาชีพได้คนที่มาสอนอ่ะมาติวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็คือประหยัดเวลาในการที่เราจะไปหาข้อมูลเองมาสรุปข้อมูลเองมีคนมาช่วยให้เราเรียนได้ง่ายขึ้นทุกอาชีพที่มีอยู่ในปัจจุบันน่ะมันคืออาชีพที่ support ให้คนอื่นสามารถทำอะไรได้ง่ายขึ้นดีขึ้น เป็นคนที่เรียกว่าเรียนได้ แต่ว่าไม่ชอบเรียนฝันแบบไม่อยากทำอะไรมากกว่า <laughs> เป็นคนชอบอ่านการ์ตูนแหละอ่านทุกอย่างเลยแล้วก็แบบประทับใจมากเลยครับมันมีตัวแมวชื่อว่ากาฟิลไม่รู้เคยดูหรือเปล่าคือกาฟิลมันจะบอกว่าสิ่งที่เราอยากจะทำมากที่สุดก็คือเราอยากจะนอน <laughs> ซึ่งแบบใช่เราก็อยากจะนอนไปเรื่อยๆไม่ต้องทำอะไรคือเราไม่ได้มีความทะเยอทะยานรู้สึกว่าอยากจะ มีชีวิตที่มีความสุข <laughs> ก็พอแล้วย้อนความทรงจำกลับไปช่วงตอนเรียนเนี่ยสิ่งที่จำได้คือการเล่นหลังเลิกเรียนไปเตะบอลกับเพื่อนเล่นวิ่งไล่จับเล่นกันมากๆก็แน่นอนครับร้านเกมโดดรอดอไปเล่นเกมกันอะไรเงี้ยแทนที่จะไปยิงปืนในรอดอก็มายิงปืนในร้านเกมแทนเก่งเรื่องไร้สาระครับในการเรียนก็เราจะจำได้แค่ว่ามีโต๊ะอยู่ข้างหน้า แล้วเราก็เอากาวยูฮูไปทำใหญ่แมงมุมกับโต๊ะอะไรเงี้ยที่เราอาจจะแบบไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจเรื่องการเรียนขนาดนั้นนะแต่มาทำเรื่องการเรียนรู้ก็เพราะว่าเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วการเรียนรู้มันต้องสนุกกว่านี้สิ มันกลับกันว่าที่เราจำไม่ได้ที่ความทรงจำในการเรียนมันอาจจะสนุกไม่พอเรียนที่สนุกก็มีนะแบบพวกตอนที่เข้าแลบมันจะมีแลบแบบชีวะแลบวิทยาศาสตร์ใช่ไหมแลบภาษาไทยแลบของสังคมประวัติศาสตร์มันไม่มีเรารู้สึกว่าการเรียนน่ะมันไม่ใช่การจำซะทีเดียว <laughs> ไม่รู้จะจำทำไมเหมือนกันพศอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีประโยชน์นะตอนนี้ผมชอบเรื่องประวัติศาสตร์มากนะครับอันนี้บอกก่อนแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปช่วงสมัยตอนเรียนผมเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนเรื่องประวัติศาสตร์เลยตอนม.ปลายมันจะต้องเลือกเรียน กับคณะต่างๆเนี้ยเราแล้วเราจะทำอะไรดีเราเรียนสายวิทย์มาแล้วก็เลยคิดว่าเราจะเข้าอะไรดีพอเป็นแบบพวกวิศวะอะไรเงี้ยรู้สึกมันจริงจังไปแต่ว่าพอเป็นสถาปัตย์มันก็เป็นแบบออกแบบบ้านนะเราก็รู้สึกว่ามันใหญ่ไปมันไม่ได้อยากทำอะไรขนาดนั้นนะครับถามว่าเรามีเป้าหมายอยู่แล้วหรือเปล่าเราอาจจะยังไม่มีนะแต่เราแค่หาสิ่งที่เราน่าจะชอบมากที่สุดช่วงนั้นน่ะต้องจริงจังแล้วกัน <laughs> จริงจังกับการหาความเป็นไปได้ว่าเราจะเรียนอะไรได้บ้างก็เลยไปเจอ คณะออกแบบอุตสาหกรรมหรือว่าพวก Product Design ซึ่งมันก็เป็นการแบบเล่นน่ะมันเป็นทำของต่างๆเราก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจดีที่น่าจะเหมาะกับ nature ที่เราทำอยู่กดดัน <laughs> กดดันนะถ้าถามว่าตอนหาที่ที่จะเหมาะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำได้มันจะไปลงที่ไหนกดดันที่2ก็คือเราต้องอธิบายให้ที่บ้านเข้าใจ <laughs> ว่าที่เราเลือกเรียนนี้เพราะอะไรยังไงคิดว่าค่อนข้างสำคัญที่ต้องกดดันตัวเองด้วยแหละถ้าเราไม่พยายามขวนขวายไม่พยายามถามตัวเองว่าเราชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรบางทีการค้นหาตัวเองหรืออะไรบางอย่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องเริ่มจากที่เราชอบก็ได้เริ่มจากที่เราไม่ชอบแล้วค่อยๆตัดเราอาจจะเห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้นก็ได้อย่างง่ายๆเลยเราไม่ชอบท่องจำประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นไอ้พวกฝั่งที่เป็นแบบสายที่ต้องอ่านหนังสือเยอะๆหรือว่าจำอะไรเยอะเราจะไม่เอาแน่นอนตอนนั้นก็เลยเลือกแบบทุกอันดับเป็น Product Design ของมหาลัยต่างๆไปเลยถ้ามองเทียบกันแล้วกันครับแบบว่าสมัยที่เราเรียนเนาะกับสมัยมัธยมในปัจจุบันเนี้ยสิ่งที่เรารู้สึกแตกต่างกันชัดๆเลยคือเด็กสมัยนี้มีความกดดันมากกว่ารุ่นเรา เยอะมากสมัยก่อนมันยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเนาะพอไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยอย่างแรกคือเราก็รู้แค่แคบๆแค่นี้ครับเราไม่รู้ว่า โลกอีกฝั่งหนึ่งเป็นเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างเดี๋ยวนี้มันมี Twitter มีอะไรเงี้ยที่มันทำให้เรารู้จักมากขึ้นพอเราเห็นเปรียบเทียบต่างๆเนี่ยเราอาจจะรู้สึกอึดอัดหรือว่ากดดันมากกว่าสมัยที่เราเป็นนะพอเราไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเงี้ยอีกฝั่งหนึ่งคือพอยิ่งมีอินเทอร์เน็ตหรือมีอะไรเงี้ยมันเลยมีความคาดหวังว่าเด็กสมัยเนี้ยต้องรู้หรือต้องเก่งกาจมากคืออันนี้อาจจะเป็นสายตาของผู้ใหญ่หรือว่าครูต้องไปหาความรู้นี่หาแค่นี้ก็ได้แล้วจริงๆแล้วมันหาง่ายขึ้นเยอะนะแต่ว่าบางทีมันไม่ได้แปลว่าทุกๆอย่างที่อยู่ใน Google แล้วมันจะอยู่ในหัวเราไงเราเลยมองว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเด็กมัธยมเนี่ยจะต้องรู้ทั้งหมดแหละแต่อยากให้ ทดลองแล้วกันคือในเมื่อมันทดลองได้ง่ายขึ้นมันหาความรู้เฉพาะทางได้ง่ายขึ้นมันเจออะไรที่เราสนใจได้ง่ายขึ้นเป็นโอกาสที่เราจะ explore ตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นมัธยมหรือปัจจุบันเนี้ยเราก็ยังลองที่จะทำในสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะ work น่าจะชอบมันไม่มีจังหวะไหนที่เราต้องหยุดลองครับก็ลองไปก่อนแล้วถ้ามัน work มันก็ work ครับแต่ถ้าเราไม่ลองเราจะไม่รู้เลยมัน work มันเป็นข้อดีของเราแล้วกันเพราะช่วงมัธยมเราลองเยอะลองให้หลากหลายครับ แล้วก็ มาทบทวนตัวเองว่าตกลงอันเนี้ยไม่ชอบ อันเนี้ยชอบ ไม่มีทางรู้ครับถ้าไม่ลองเลย มหาลัยก็ไปเรียนที่ Industrial Design พระจอมเกล้าลาดกระบังครับ Product Design ก็จะเรียนเรื่องการออกแบบแล้วกัน แต่ว่ามันไม่ใช่ออกแบบบ้านใหญ่ๆเนาะมันจะออกแบบสิ่งของต่างๆ เช่น เครื่องดูดฝุ่นหรือว่าของเล่นของที่มันอยู่ใกล้ตัวกับเราอ่ะมันจะต้องรู้เรื่องของเกี่ยวกับ ergonomic ร่างกายของคน เราจะใช้มือจับในท่าไหน สมมุติว่าที่จับของต่างๆเนี้ยเราจับเพื่อตีแบตกับจับเพื่อดูดฝุ่น ถ้าจับเหมือนกันไหมตอนเข้าไป เขาก็จะเรียนเหมือนกับสอนแบบพวกปูพื้นฐาน คือมันอาจจะไม่ได้เรียกว่าเรียนออกแบบตั้งแต่ตอนแรก แต่มันจะเป็นปูพื้นฐานในการวาดรูปในการนำเสนอ เป็นคนที่วาดรูปไม่เก่งนะ แต่ก็ต้องไปฝึก เพราะว่าสุดท้ายแล้วทักษะการวาดรูปมันจะทำให้เรากล้าคิด พอเข้าไปปุ๊บรู้สึกชอบมากเลย มหาลัยมันต่างกับมัธยมตรงที่ว่าเราได้เรียนเฉพาะทาง เราเป็นคนเลือกเอง พอมัน move จากการเป็นแค่ one way communication แบบที่สอนให้สอนรับข้อมูลเดียว แต่เป็นให้ เหมือนกับเป็น project base ก็คือออกแบบกันดู มาลองทำชิ้นงานกันดู พอมันเป็นผลงานแล้ว แล้วแต่ละคนน่ะ เรียนเหมือนกันนะ แต่ผลงานออกมาการออกแบบอะผลงานมันออกมาไม่เหมือนกันสักคนเลย มันค่อนข้างสนุกในการที่จะมารอดูผลงานของเพื่อนๆ เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ทำไมคนนี้ทำอย่างนี้ เฮ้ยเจ๋งว่ะคิดได้ไง เราก็ได้เรียนรู้ว่า อ๋อจริงๆแล้วมันทำแบบนี้ได้ เอ็กไม่ค่อย เชื่อในการ one way communication เรียกว่าง่ายๆเหมือนกับถ้าเรามองเด็กเป็นคอมพิวเตอร์เปล่าๆหนึ่งอัน แล้วก็ดาวน์โหลดความรู้ใส่เข้าไปในหัวเขา ใครที่มีฮาร์ดดิสก์ใหญ่พอที่จะรับข้อมูลได้หมด ก็ถือว่าเด็กฉลาด อันนี้เอ็กไม่ค่อยเชื่อลักษณะนั้น เอ็กเชื่อว่าเด็กทุกคนการเรียนรู้ของพวกเขามันจะแสดงผ่าน interaction ระหว่างผู้คน การทำงาน การที่เราแสดงออกยังไง การที่เราคิดยังไง ระหว่างเรียนมหาลัยครับ มันก็จะมีการประกวด เรารู้สึกว่าการประกวดส่งผลต่อการกำหนดทิศทางของตอนเรียนมหาลัยมากๆเลย เพราะว่า เราจะไม่ได้อยู่แค่ในโลกของการเรียน มันคือเหมือนกับพาตัวเองไปสู่โลกจริงบ้าง แล้วพอประกวดปุ๊บเราก็จะเจอว่าอ๋อจริงๆแล้วโลกเรากว้างกว่านี้เนาะ <laughs> กว้างกว่าแค่ในมหาลัยแบบว่าโปรเจกต์เพื่อนๆที่ต่างกันเงี้ย มันจะทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้ว เราอยู่ตรงไหนในโลกของความเป็นจริง ไม่ได้อยู่แค่ในมหาลัย มันก็เลยทำให้ตอนที่เราจบมา เราก็เลือกที่จะไปสมัครงานกับในแนวทางที่เราค่อนข้างสนใจ เลือกที่ทำงานได้ค่อนข้างแม่นแล้วกัน <laughs> ได้ตรงใจเรา เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ตัวไม่ได้ลองแบบไปประกวดอะไรต่างๆ เราอาจจะแบบก็เข้าบริษัทนั้นก็ได้มั้งอะไรเงี้ยแล้วมันอาจจะไม่ได้พาให้เราไปสู่ในจุดที่เราสนใจเท่าไหร่ ค่อนข้างใส่ใจในการเลือก ว่า เราจะทำอะไร เพราะว่าไม่ชอบกลับมาผิดหวังกับว่าทำไมเราไม่ทำอย่างโน้นน่ะคือความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นบ่อยกับทุกๆคนแหละ แต่เราไม่ค่อยอยากให้มันเกิดขึ้นกับเราบ่อยๆนะซึ่งมันเป็นตลอดเวลานะแบบว่าทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะ แต่เรารู้สึกว่าถ้าเราตั้งใจกับมันได้มากขึ้นอย่างน้อยมันก็จะ ไม่ผิดหวังกับเรื่องพวกนี้เลือกที่ทำงานที่ตั้งใจมากเลยนะชอบผลงานลักษณะไหนของเขา พยายามเข้าไปที่นั่นเลยครับเราใช้ความเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยเข้าไปได้ <laughs> เพราะว่าเราสนใจงานลักษณะนี้เราชอบแล้วมันจะตรงกับ nature ของเราเพราะว่าสุดท้ายในบริษัทเราได้ไปเรียนรู้ การผลิตผลงานแบบที่เราชอบเนี่ยแหละทำงานที่แรกก็เรียกว่าสนุกมากครับการออกแบบที่ทำให้คนมาสนใจ product ต่างๆแล้วมันมีวิธีการยังไงสีสันขนาดหรือว่า วางในที่ทางแบบไหนครับออกแบบ product แหละกึ่งๆเป็น branding ด้วยเป็นโฆษณาด้วยอะไรเงี้ยครับเราทำงานมาประมาณนึงแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่ชอบงานนะคือเราชอบที่ทำงานแหละแต่เราเห็นศักยภาพบางอย่างของการออกแบบที่มันน่าจะทำงานได้กว้างขึ้นมากกว่าการทำสื่อโฆษณาความเอะใจมันไม่ได้เกิดจากว่าผลงานอะไรที่มัน ทำให้เราเห็นแล้วแบบเราอยากทำตามแต่มันเกิดว่าทำไมมันไม่มีมันตั้งแต่ตอนสมัยก่อนที่จะเริ่มทำงานแหละเรามีสมมติฐานว่างานออกแบบมันสามารถทำให้การศึกษามันดีขึ้นยังไงได้บ้างการศึกษามันไม่ดีหรือว่าการศึกษามีปัญหาอะไรเงี้ยมันถูกพูดมาอย่างยาวนานมากเลยเราก็รู้สึกว่า แต่ทำไม บทบาทของนักออกแบบ อาจจะมีผลกับการทำงานด้านการศึกษาค่อนข้างน้อยจริงๆมันเป็นเนื้อหาที่น่าจะสำคัญกับทุกๆคนแต่ว่ามันดันไม่ถูกทำให้น่าสนใจ แล้วเราก็ตั้งคำถามว่าแต่เราทำพวกสื่อพวกแบรนด์ที่มันทำให้คนสนใจแล้วเราทำอะไรได้บ้างเราทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมในบทบาทของนักออกแบบครับเราต้องขยับขยายกรอบความคิดด้านการออกแบบของเราแล้วงี้ต้องไปหาจังหวะเรียนต่อก็ไปเจอที่อังกฤษมหาลัยชื่อว่า Goldsmiths ก็เขามีชื่อคณะว่า Design Futures ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์เราเลยเพราะว่ามันเป็นเรียนว่างานออกแบบเนี่ยมันมีผลต่อ สังคมเราจะออกแบบอนาคตที่มีความหลากหลายได้ยังไงอีกครั้งที่จริงจังกับการกำหนดครับดูทั้งเรื่องของวิชาว่าเขาสอนลักษณะไหนบ้างดูถึง professor คนที่สอนว่าเขามีโปรไฟล์ยังไงบ้างเพราะว่าเราค่อนข้างใส่ใจกับคนสอนนะมันก็เหมือนกับตอนที่เราเข้าที่ทำงานครับคือถ้าเราอยู่ใกล้ชิดกับพี่ที่ทำงานลักษณะไหนเราเรียนรู้กับเขาได้ professor ที่ดูแลคณะนี้เป็นคนยังไงเราก็จะได้ซึมซับวิธีคิดของเขาได้มันเหมือนกับเราซื้อตั๋วไปอยู่ใกล้ๆกับไอดอลที่เราชอบไป meeting ไปจับมืออะไรเงี้ยสนุกมากครับเรียนป.โทครับเรียน Design Future ก็จริงแต่จุดโฟกัสหลักของผมมันอยู่ที่เรื่องการศึกษาแหละในไทยประเด็นเรื่องนี้ ก่อนที่ผมไปผมไม่ค่อยเจอเลยนะแต่พอไปถึงที่นั่นพอสนใจเรื่องนี้ก็เลยไปเจอแบบหนังสืออีกเยอะมากเลยที่พูดถึงเรื่องนี้เรื่องกับการศึกษาการเรียนรู้ต่างๆแล้วเราทำให้เราเข้าใจ เรื่องพวกนี้มากขึ้นสิ่งที่ได้จากการเรียนป.โทที่สำคัญสุดก็คือการเรียนรู้ด้วยตัวเองครับมันทำให้เราเชื่อแล้วกันว่าคนทุกคนถ้าเราสนใจอะไรเราสร้างการเรียนรู้ให้กับตัวเองได้มันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบให้คนอื่นมาจัดการเรียนรู้ให้เราส่วนตัวเราจะไม่ค่อยโอเคกับว่าไม่รู้จะทำไงเลยไปเรียนต่อการเรียนต่อลักษณะนั้นน่ะมันจะตอบโจทย์ของเราได้น้อยมากแต่ว่าที่เราอยากจะเรียนต่อมันคือ เรามีคำถาม มันมีคำถามที่เราไม่สามารถตอบได้เราจะไปพร้อมกับคำถามที่เราต้องการหาคำตอบให้ได้ พอกลับมา เราก็เลยคิดว่าอยากจะใช้การออกแบบเพื่อการเรียนรู้ถ้าตัวอาชีพนี้เอกจะเรียกมันว่านักออกแบบการเรียนรู้แล้วกันทำไมถึงต้องเป็นการเรียนรู้ก็เพราะว่าจริงๆแล้วต้องแยกก่อนครับเรื่องการเรียนรู้กับการศึกษามันต่างกันเพราะว่าการศึกษามันคือการเรียนรู้ที่ถูกจับเข้าระบบเนาะ แล้วการเรียนรู้อ่ะมันคืออะไรก็ได้ที่ทำให้เราพัฒนาขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงไปเราก็จะมองว่าการเรียนรู้มันก็คือมีหลักสูตรมีอะไรต่างๆมาแล้วเราก็มาทำสื่อให้มันเข้าใจง่ายใช่ไหมครับแต่เอ็กอะกลับมองว่าถ้าเราอยากจะเป็น learning designer จริงๆอาจจะต้องตั้งคำถามกับการ learning ก่อนว่ากระบวนการที่ เราเลือกใช้สื่ออย่างเงี้ยถูกต้องหรือเปล่าเหมาะสมหรือเปล่าทั้งที่ทำอยู่มันไม่ work ยังไง และตอนนี้เราจะทำยังไงต่อให้มันพัฒนาขึ้นหรือ work ขึ้นตอนกลับมามันไม่มีอาชีพนี้ อยู่ในสังคม <laughs> เราแบบจะสมัครงานแบบขอทำอาชีพนักออกแบบการเรียนรู้ได้ไหมไม่มีใครทำก็ต้องทำเองสิ <laughs> ไม่รู้จะเริ่มจากไหนอะไรเงี้ยต้องเริ่มเองเราเริ่มจากศูนย์เลยครับตอนเริ่มต้นผมก็เลยเริ่มจาก ไปเข้าพวกแบบงานสัมมนาเลยมีเกี่ยวกับเรื่องเปิดตัวหนังสือเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ต่างๆกลับมาก็พาตัวเองเข้าไป ในแวดวงของคนกลุ่มใหม่ๆที่เราอยากจะทำงานด้วยคือกลับมานี่ผมตั้ง status ตัวเองไม่ว่าจะไปหาใครจะแนะนำตัวเองเสมอว่าผมเป็นนักออกแบบการเรียนรู้คำนี้มันไม่ได้มีใครกำหนดมาแต่แรกแต่เราต้องกำหนดตัวเองบทบาทของเราคือเราจะช่วยคุณออกแบบสื่อการเรียนรู้หรือว่ากระบวนการการเรียนรู้นี่คือคุณค่าที่แบบต้องสร้างขึ้นมาเองแล้วเราก็พยายามติดต่อช่วยคนนู้นคนนี้พยายามพาตัวเองไปที่ต่างๆก่อนแล้วเราก็ค่อยมาดูว่าแล้วเราทำอะไรในนั้นได้บ้างทำอินโฟกราฟิกบ้างทำ Presentation บ้างทำโปสเตอร์ งานจัดนิทรรศการอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วยกันไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็จะเห็นว่ามันมีแบบ ตอนนั้นมันมี Facebook แล้วแหละ <laughs> เราก็เข้าไปหาเขาเลยแบบว่าบางคนที่เราชอบผลงานของเขาชอบงานเขียนนะเห็นเขาเขียนใน Facebook น่าสนใจมากเลยอะ แต่ว่ามันอ่านยากอะเราก็เลยพยายามขอเอาบทความเนี้ย ทำเป็นแบบอินโฟกราฟิกทำเป็น visual ให้ได้ไหมแน่นอนครับในเมื่อแบบเราเพิ่งมาใหม่เนาะเราก็ต้องช่วยฟรีๆแหละบางทีอ่ะก็ได้ค่าตอบแทนบ้างแหละแต่ว่าสำหรับเราเรามองว่าดีซะอีกที่เขาให้เราช่วยอ่ะเพราะว่าเรา no profile มากๆครับเราอาจจะมั่นใจว่าเรามีทักษะการออกแบบแต่การหยิบทักษะการออกแบบมาใช้ในบริบทของการศึกษามัน work หรือเปล่ามัน work จริงหรือเปล่าเราอาจจะเชื่อว่ามัน work นะแต่มันอาจจะไม่ work ก็ได้เราก็ต้องพยายามทดลองไปเรื่อยๆก็เหมือนเดิมครับก็ต้องทดลองพาตัวเองไปทดลองในสิ่งที่เราสนใจสุดท้ายถ้ามันทำแล้วมัน work มันก็คือ work ครับถ้าทำแล้วไม่ work แล้วเรายังอยากทำอยู่ก็ต้องเปลี่ยนปรับไปเรื่อยๆให้มันดีขึ้นคือผลงานมันเป็นตัวพิสูจน์ครับว่า เราทำได้นะแล้วว่ามันก็จะเกิดอาชีพขึ้นมาเองครับพอรู้จักคนอื่นมากขึ้นมันก็พาเราไปสู่คนที่เขาต้องการการทำงานลักษณะนี้มากยิ่งขึ้นก็สุดท้ายก็เลยได้มาทำงานเรื่องการออกแบบพวกสื่อการเรียนรู้ <laughs> มั่นใจได้ยังไงว่าจะมีอาชีพของนักออกแบบการเรียนรู้ เอาจริงครับไม่มั่นใจหรอกครับ <laughs> คือมันไม่จำเป็นจะต้องชัวร์ครับว่ามันจะมีอาชีพนี้ได้จริงหรือเปล่าแต่เราเชื่อก่อนแล้วกันมันต้องเริ่มจากว่าเราเชื่อว่าเราสามารถทำประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ในบทบาทนี้ ถ้าเราเชื่อแล้วเราทำงานได้จริง มันจะเกิดอาชีพเอง มันไม่ใช่อาชีพที่มันเป็น mass แบบว่าเราหาได้ทั่วไปเนาะ มันปัญหาก็หลักๆ ก็คือแล้วเราจะหาคนที่ต้องการหรือว่าเข้าใจบทบาทนี้ได้ยังไง มันจะมีน้อย สิ่งที่ต้องทำก็คือทำให้คนอื่นเห็น พอเขาเห็นแล้วคนที่สนใจเขาก็จะเจอกันเอง แล้วมั่นใจได้ยังไงก็คือไม่มั่นใจครับ แต่ก็คือทำไปเรื่อยๆ ทำจนกว่าเราจะมั่นใจ <laughs> บอกได้แค่นี้เลยว่าต้องทำไปเรื่อยๆใครจะบอกว่ายูทูบเบอร์สามารถที่เป็นอาชีพได้ สมัยก่อนคนที่ทำ YouTube เองก็ไม่มีใครเชื่อ แต่รู้สึกว่าอยากจะทำถึงวันหนึ่งที่แบบว่า มันมีคนทำแล้วมันเห็นประโยชน์ของการทำอย่างนี้จริง ๆ มันก็เป็นอาชีพได้จริง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือทำในสิ่งที่เชื่อต่อไป ตอนกลับมาตอนแรกทำเป็นฟรีแลนซ์ไปเรื่อยๆ พอเรามั่นใจแล้วเริ่มมีงานให้ทำแล้ว รู้สึกว่ามันต้องอัปเกรดหน่อยแหละ <laughs> สร้างความน่าเชื่อถือ ก็เลยเปิดเป็นบริษัทขึ้นมา ที่ตั้งชื่อว่า Wizard of Learning นะครับ ก็เพราะว่าเราเป็นนักออกแบบ เราก็เลยมองว่าถ้าเราสามารถทำให้การเรียนรู้มันน่าสนใจขึ้น เหมือนกับมาเสกเวทมนต์ใส่เข้าไปได้ มันก็น่าจะดี ตัวบริษัทครับทำงานเป็น 2 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกครับก็คือเหมือนกับว่าถ้ามีการอบรม มีวิทยากรที่มีเนื้อหาที่อยากจะหาเครื่องมือหรือหาตัวช่วยในการจัดอบรมต่างๆเนี้ย ก็ผมก็จะไปช่วยเหลือได้ วิทยากรมีอยู่1คนอย่างเงี้ยครับ จัดอบรมทั้งปีเลยนะฮะฟิตจัดๆเลยสัปดาห์ละ1ครั้งเนี้ยมันก็ได้แบบแค่50กว่าครั้ง อันนี้คือแบบน่าจะเหนื่อยตายแล้ว <laughs> แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราทำเป็น product เป็นของบางอย่างที่สามารถให้คนเรียนรู้ได้ด้วยเอง มันก็สามารถที่จะผลิตเป็นแบบพันชิ้นหมื่นชิ้น ส่งไปทั่วประเทศ มันก็คือการทำให้การเรียนรู้มันเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ง่าย จับต้องได้ง่ายขึ้นมากกว่าที่ต้องผูกกับการอบรม ซึ่งมันเหนื่อยทั้งคนเผยแพร่และคนรับอย่างเงี้ยครับ ส่วนอันที่2ก็เป็นเรื่องของการออกแบบพวกบอร์ดเกม บอร์ดเกมเนี่ยมันก็มี2ส่วนด้วยกัน บอร์ดเกมแบบในท้องตลาดที่แบบว่าขายแบบความบันเทิงเนาะ กับบอร์ดเกมที่ทำเป็นสื่อการเรียนรู้ บอร์ดเกมมันเป็นหนึ่งในวิธีหนึ่งที่ทำให้เด็กได้ทดลองในเกมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถูกที่สุดแล้ว สมมติว่าเราอยากจะเป็นนักบินอวกาศเนี่ยไปสร้างสถานีอวกาศเราทดลองในเกมได้ แล้วเกมก็เป็นพื้นที่ให้เราได้ทดลองฝึกปรือ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นบอร์ดเกมก็ได้นะ แต่มันเป็นพื้นที่ที่ให้ได้ทดลองความรู้ ทดลองการทำงานต่างๆ เราได้ลองในสิ่งที่โลกปกติอาจจะไม่ support ให้เราลองได้ เราเลยมาลองในเกมกัน การทำบอร์ดเกมเนี่ยเป็นอาชีพได้ไหม เรียกว่าได้ทั้งสองอย่างแล้วกัน เป็นได้และเป็นไม่ได้ เป็นไม่ได้เนี่ย คือในระดับโลกก็ได้ครับ หลายๆคนที่ทำเกมเนี่ยที่เป็นนักออกแบบชื่อดังเนาะเขาก็ยังทำเป็นเหมือนกับ hobby ตอนนี้ตลาดในไทยก็อาจจะยังเล็กอยู่ เรายังไม่ได้ส่งออกไปต่างประเทศเยอะแยะ มันก็ได้ประมาณหนึ่ง แต่ถ้าทำเป็นอาชีพอะมันอาจจะต้องลองมาดูก่อนว่าเกมที่เราออกแบบมาใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้าง มันมีคุณค่าด้านอื่นๆได้หรือเปล่าสำหรับผมเองทำบอร์ดเกมเฉพาะทางขึ้นมา แล้วก็ทำให้กิจกรรมต่างๆ มันสนุกขึ้นน่าเล่นขึ้น ตอนนี้ก็เลยเรียกว่าถ้าทำก็ทำเป็นอาชีพอยู่ครับ ผมก็มีเกมที่ทำออกตามท้องตลาดเหมือนกันแบบ Pizza Master หรือ Last Hand Standing เนี่ยก็ทำเป็นเกมออกมาของเกม Pizza Master ครับ มันเป็นเกมที่ เริ่มจากการประกวดช่วงแบบ 2015 เลย ออกประกวดออกแบบบอร์ดเกมไม่ได้ชนะเลิศนะครับก็คือติดเข้าแบบ1ใน4แต่เรารู้สึกว่าบอร์ดเกมนั้นน่ะมันน่าสนใจที่จะพัฒนาต่อเราก็เลยพัฒนาเกมไปเรื่อยๆจาก 2015 เราก็พัฒนาต่อไปออกบูธที่เยอรมันแล้วก็เล่นแล้วก็ได้ feedback มาจากต่างประเทศมา แล้วก็มาพัฒนาคือทำเกมหรือทำผลงานต่างๆครับผมเชื่อว่ามันไม่มีวันจบหรอกถ้าเราใส่ใจกับมันที่จะพัฒนามันไปเรื่อยๆมันยังมีข้อที่เราสามารถปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นได้เรื่อยๆพอออกมาตอน 2019 อะครับก็มีแบบขายในตามร้านต่างๆได้รางวัล Thailand Board Game Show ด้วย happy กับมันมากทำมาทั้งหมดครับเห็นการเติบโตมาเหมือนกับเป็นลูกหนึ่งคนเลยตั้ง 2015 มาถึง 19 เนี่ย ทำออกมาขายโอ้โหเห็นมันอยู่บนชั้นนี้น้ำตาจะไหลแบบประทับใจมากพอเป็นอาชีพที่มันค่อนข้างเฉพาะทางนะครับข้อเสียก่อนแล้วกันครับก็คือ เราต้องอธิบายบทบาทของเราให้คนอื่นฟังแบบเสมอๆคือมันไม่ได้มีนิยามมาให้บอกว่าเป็นหมอโอเคเข้าใจเลย แบบนักออกแบบการเรียนรู้เอ๊ะ การเรียนรู้คืออะไรออกแบบการเรียนรู้ได้ด้วยเหรอกลับกันก็คือนั่นก็คือข้อดีเหมือนกันที่เราต้องอธิบายทุกๆคนใหม่อีกรอบนึงเพราะว่าเราได้สื่อสารนิยามของการทำงานของเราออกไปแล้วก็ มันไม่ยึดติดกับกรอบเดิมๆของอาชีพที่มันต้องมีอยู่ครับเช่นบอกว่าเป็นคุณครูเงี้ยคุณครูต้องมีบทบาทแบบนี้พอคุณครูใส่ชุดว่ายน้ำก็ไม่ได้คือพอมันเป็นนิยามใหม่มันก็คือสร้างกรอบความคิดกับคนอื่นที่ทำงานด้วยบางทีมันก็ช่วยกระตุ้นให้เขาเห็นว่าเฮ้ยมันสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยแฮะออกแบบการเรียนรู้ได้ด้วยเหรอได้สิครับเนี่ยผมทำงานนี้อยู่มันก็สร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆให้เกิดขึ้นกับคนที่เราเจอด้วยที่กล้าทำก็เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันจำเป็น ที่จะต้องทำอะไรบางอย่างกับตรงนี้มันเริ่มจากความกลัวทุกอย่างครับทุกอย่างที่เราเริ่มแบบว่าเริ่มต้นใหม่มันก็ต้องกลัวก่อน แต่การที่เรากลัวเนี่ยก็แปลว่ามันยังไม่มีไงแต่ถ้าไม่มีใครทำแล้วมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนกับว่าถ้ามันไม่มีใครมาใส่ใจเรื่องการออกแบบพวกนี้ซึ่งมันควรจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างแหละครับในการที่จะทำให้คนสามารถเรียนรู้ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นเปิดรับอาชีพที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นเปิดรับความสนใจที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นคือถ้าเราคิดว่าอะไรน่าสนใจอ่ะเราอยากให้กรอบของระบบการศึกษามันปิดกั้นเรา เราพัฒนาไปได้ไกลกว่าที่การศึกษาจัดให้ได้ครับทักษะที่เราขวนขวายเองเราทดลองเองเนี่ย แม้ว่าวุฒิการศึกษาอาจจะไม่ตอบโจทย์แต่มันจะอยู่กับตัวเราเองครับเพราะฉะนั้นเล่นให้สนุกครับ <laughs> เล่นไปเถอะแล้วก็ทำในสิ่งที่เราชอบการเล่นมันคือการเรียนรู้แหละแล้วเราก็ทำให้สิ่งเหล่านั้นเราเก่งจริงๆในการเรียนเพื่อออกแบบบอร์ดเกมจริงๆแล้วมันไม่มีคณะที่ออกแบบบอร์ดเกมโดยตรงถ้าแนะนำมันมี2ทางทางแรกก็อย่างที่เอ็กเรียนจบมาเป็นพวก Product Design เราจะเห็นภาพการผลิตของต่างๆเพราะว่าบอร์ดเกมมันเป็น physical เนาะมันเป็นของจริงมันต้องผลิตจริงอีกฝั่งหนึ่งมันจะมีพวก คณะที่เรียนออกแบบเกมระหว่างเรียนเขาก็จะมีแบบทำพวกแบบบอร์ดเกมบ้างเป็น prototype แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะเป็นออกแบบแบบเป็นเกมดิจิตอลอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันแต่ถ้าสมมติว่าสนใจเรื่องการออกแบบการเรียนรู้อะไรเงี้ยคิดว่ามันก็ยังมีพวกแบบคณะออกแบบสื่อทำพวกนิเทศอะไรเงี้ยก็ยังทำได้นะมันอาจจะไม่ได้เรียนโดยตรงซะทีเดียวแต่การที่เราจะมาทำเรื่องการเรียนรู้ได้เราอาจจะต้องสนใจเรื่องการเรียนรู้เฉพาะทางอย่างเงี้ยแหละครับเราก็ศึกษาด้วยตัวเองไปด้วยระหว่างทางที่เราฝึกปรือทักษะในการทำสื่อต่างๆไม่จำเป็นว่ามันจะต้องมีเหมือนกับวุฒิหรือมีธงอะไรบางอย่างที่จะเป็นตัวยืนยันความสามารถถามว่าตอนนี้เรียนจบป.โทมาเนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้วุฒิในการแนะนำคนอื่นเท่าไหร่หรอกสิ่งสำคัญมันคือสิ่งผลงานที่เราทำแล้วมีคนเอาไปใช้มีคน happy กับมันเราทำงานตรงนี้มันมีประโยชน์กับใครบ้างตัวนี้จะเป็นตัวตอบโจทย์ มากกว่าในการทำงานในอนาคตนะครับเดี๋ยวนี้ใครจ้างอินฟลูเอนเซอร์เราก็ไม่ได้ถามหรอกเขาเรียนจบอะไรมาแต่เราไปดูว่ามีผู้ติดตามมีเขาพูดมาสนุกไหมวิธีการสื่อสารของเขาดีไหมมันจะตัวที่ผลงานมากกว่าเพราะฉะนั้น ชอบทำอะไรทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแต่ตั้งใจทำให้มันได้มาตรฐานที่ดี พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเรื่อยๆสำหรับอนาคตแล้วกันนะครับอาชีพที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันบอกไม่ได้หรอกครับว่าตอนนี้มันมีอยู่ไม่มีอาชีพมันอาจจะเกิดอาชีพใหม่ๆขึ้นมาก็ได้ความต้องการของคนมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามเทคโนโลยีหรือของที่มันเปลี่ยนไปแต่สิ่งที่เราทำได้คืออะไรแล้วไอ้ทักษะที่เราทำได้เนี่ยมันจะไปตอบโจทย์ในบทบาทไหนในอนาคตความต้องการคนมันเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นอาชีพคำนิยามของอาชีพอาจจะ ลื่นไหลมากแต่ว่าทักษะที่เราบ่มเพาะมาเราต้องเก่งก่อนอะ <laughs> เราต้องทำงานได้ก่อนนะครับมองชีวิตเหมือนกับการไปเที่ยว เรามีเป้าหมายอยู่ข้างหน้าระยะสั้นระยะกลางระยะยาวไม่ต้องมีชัดเจนนะแค่อยากจะเดินไปข้างหน้า เจอสิ่งที่ไม่ชอบแต่เราต้องผ่านไป แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดรักษาสิ่งที่เราชอบไว้ว่ามันคือเส้นทางนี้เราจะไปเพื่ออะไร รักษาตรงนี้ไว้ แล้วก็ก้าวไปเรื่อยๆครับ